ถ้าคุณเคียดแค้นใครสักคน สะสมความอาฆาตมากเข้า จนกระทั่งกายเกร็งอย่างต่อเนื่อง และหลั่งสารมืดออกมาท่วมร่าง คุณจะหน้ามืดตัวมืด คับแน่นไปทั้งอกทั้งใจ และรู้สึกเหมือนมีเขม่าวควันดำเป็นสายๆแผ่ออกมาจากตัว ในหัวไม่มีเรื่องอื่น นอกจากวนเวียนคิดเอาคืน อยากทำร้ายจิตใจ หรือทำร้ายร่างกายของผู้ที่คุณต้องการให้เขาสำนึก นั่นเรียกว่าเป็นภาวะของอกุศลธรรม ยิ่งอยู่กับมันนานขึ้นเท่าไหร่ คุณจะยิ่งจุกอก ทึบแน่น และคิดร้ายต่างๆนานามากขึ้นเท่านั้น เพียงเอะใจ ไม่มองว่านั่นเป็นแค่อารมณ์โกรธ ไม่ใช่แค่ความคิดร้ายๆของมนุษย์คนหนึ่ง แต่มองใหม่ว่าคุณกำลังกลายสภาพเป็นปีศาจ เป็นวิญญาณร้าย ภาพชีวิตณขณะนั้นจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะรู้ว่าร่างกายแบบมนุษย์เป็นเพียงฐานที่มั่นของความเป็นมนุษย์ แต่จิตวิญญาณไม่จำเป็นต้องอยู่กับความเป็นมนุษย์ก็ได้ ชั่ววูบของการเกิดสติ เห็นว่าตนเองกำลังกลายเป็นวิญญาณร้าย คุณค่อยมีแก่ใจปรารถนาที่จะสลายวิญญาณร้ายจากร่างมนุษย์นี้เสียได้ ก่อนจะกลายเป็นวิญญาณร้ายของจริง ที่ไม่อาจสลายร่าง นี้กำเนิดของตัวเองได้พ้น แทนการพยายามให้อภัยหรือแกล้งยกโทษให้ใคร ด้วยใจที่ยังหวงความพยาบาทไว้ ขอให้ลองนึกถึงตัวเองในฐานะวิญญาณบาป ที่ไม่มีแก่ใจสละบาปออกจนหมด ยังคงคั่งค้างความอาฆาตที่ปลดเปลื้องไม่ได้ วูบแห่งการมีสติ สลดสังเวชภาวะอันเป็นปัจจุบันของตัวเอง คุณจะรู้ด้วยสัญชาตญาณทางจิตว่า ถ้าตายเดี๋ยวนี้ก็ไปไม่ดีเดี๋ยวนี้ ขึ้นสูงไม่ได้แน่ เพราะยังมีไฟคลอกจิต ยังมีน้ำหนักบาปถ่วงจิต ให้ติดหล่มหลุมดำอยู่ เห็นเช่นนั้น จะค่อยมีแก่ใจจริงๆ ที่จะละลายพยาบาท สลายความผูกใจ อันเป็นเงื่อนปมไร้สาระ เหมือนของหลอกเล่น แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็ลงนรก หรือไปสู่ความเป็นเปรตกันยาวๆได้จริงๆ นาทีที่เกิดประสบการณ์คล้ายปมพยาบาท สละความโกรธออกจากใจได้เป็นปลิดทิ้ง คุณจะรู้จักความโล่ง ความเบา ความส่องสว่างที่แผ่รัศมีไร้ขอบเขตออกมา นั่นเองคือความเป็นจิตวิญญาณอีกดวงที่ไม่เหมือนเดิม เมื่อนั้นจึงรู้ชัดว่า กุศลจิตต่างจากอกุศลจิตขนาดไหน เหมือนเป็นคนละคน เป็นคนละวิญญาณอย่างไร หากมีต้นทุนธรรมเพียงพอจะพิจารณาต่อได้ว่า กุศลธรรมไม่ใช่ความบังเอิญ ต้องอาศัยใจที่มีสติ มีปัญญาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้น ปัญญาธรรมแบบพุทธก็ตามมา ค่อยๆสืบทราบ ค่อยๆเรียนรู้ว่า จิตไม่ใช่ตัวเดิมได้ตลอด แต่เป็นภาวะที่เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ ปรุงแต่งใหม่ไปได้เรื่อยๆ สังเกตเห็นเป็นขณะขณะได้เรื่อยๆนั่นเอง จิตวิญญาณแบบพุทธจึงเกิดเต็ม และนั่นเอง คือสิทธิ์ในการเข้าถึงธรรมอันคู่ควร ความรู้สึกเหมือนตายแล้วอยู่ข้างใน ทำให้คนเราโหยหาความตายของจริง มันทำให้จิตของเราเศร้าหมองก่อนตาย และไม่แคร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังตายแล้ว ความรู้สึกเหมือนตายแล้วอยู่ข้างใน จริงๆ เป็นกับดักทางวิญญาณอย่างหนึ่ง มันทำให้เราหลงรู้สึกไปว่า แกล้งทำอะไรไปแกนๆก็พอ ฝืนทำอะไรไปวันๆไม่มีความหมายก็ได้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าภายใต้รอยยิ้มเป็นปกติ ใจเราผิดปกติ ผิดมนุษย์มนาไปถึงไหนแล้ว ความรู้สึกเหมือนตายแล้วอยู่ข้างใน บางทีเหมือนแว่นหลอกตาลวงใจ บีบให้มองว่าโลกนี้ไม่มีใครดี ชีวิตนี้ไม่มีอะไรเด่น เห็นแต่สีเทาปกคลุมแผ่นฟ้าแผ่นดิน น่าเบื่อแทบขาดใจ ความรู้สึกเหมือนตายแล้วอยู่ข้างใน แก้ไม่ได้ด้วยการแกล้งฟื้น ตื่นขึ้นมาทำโน่นทำนี่ไปวันๆ แต่ต้องแก้ด้วยการเติมชีวิตชีวาของจริงเข้าไปในหัวใจ ทำให้หัวใจชุ่มชื่น พอจะเกิดเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดดีที่ดีจริง แตกดอกงอกเงยขึ้นในหัว ความรู้สึกเหมือนตายแล้วอยู่ข้างใน จะเหมือนอารมณ์ปลอมๆที่พร้อมหายไป เมื่อถูกแทนที่ด้วยศรัทธาแท้จริงที่ตั้งมั่น และพร้อมอยู่กับคุณตลอดไป อาจเริ่มตั้งหลักจากการทบทวนว่า ตอนนี้เราต่างจากผีดิบตรงไหน กายทื่อ จิตทื่อ ความคิดทื่อ แล้วมองเห็นความต่างกันว่า ผีดิบของจริงที่หมายถึงเปรต มีอัตภาพคงที่กลับพลิกฟื้นไม่ได้ด้วยวิธีใดๆ เพราะไร้สมองเป็นแบ็กอัพให้พลิกชีวิต คิดแต่ผีดิบปลอมๆในร่างมนุษย์นี้ มีอัตภาพที่เปลี่ยนแปลงได้ พลิกเปลี่ยนจากความไม่รู้จะคิดอะไรให้กลายเป็นความพยาบาทคิดใหม่ได้ เช่น ดูว่าคุณจะมีความสุขง่ายๆได้ไหม กับการเปล่งเสียงสวดมนต์เต็มปากเต็มคำ อย่าสวดเหยาะๆแยะๆงึมๆงำๆ อย่าสวดแบบน้อยใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่าสวดแบบนึกว่าจะได้ขอพรตอนท้าย ให้สวดด้วยทั้งหมดของชีวิตในวินาทีนี้ สวดด้วยจิตคิดถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา หากใจเย็นไม่เร่งรัดเอาผลลัพธ์ ค่อยๆเห็นความจริงทางจิต คุณจะรู้ว่าแค่สวดถูกก็มีความสุขเอ่อขึ้นมาทุกที เริ่มจากนิดหน่อยแค่ปอดขยาย หายใจสะดวก กลายเป็นท่วมท้นล้นอก พักเสียงสวดแล้วรู้สึกถึงลมหายใจสดชื่น ยืดยาว นิ่มนวล ความรู้สึกเหมือนตายแล้วอยู่ข้างใน เมื่อถูกแทนที่ด้วยศรัทธาอันเต็มไปด้วยชีวิตชีวาบ่อยๆ คุณจะรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ แทนที่โลกสีเทาแบบผีดิบ ด้วยโลกขาวใสสว่างจ้า เยี่ยงมนุษย์ตาสว่างคนหนึ่ง